สวัสดีครับพบกับวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับประจำวันพุธที่ 2 กันยายน 2558 นะครับ ขอเริ่มที่ AOT นะครับไตรมาส 3 นะครับกำไรสุทธิอยู่ที่ 4,075 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 64% year on year นะครับตามการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวนะครับ โดยเที่ยวบินนะครับเพิ่มขึ้น 19.3% และผู้ใช้บริการนะครับเพิ่มขึ้น 28.7% นะครับ จึงมีรายได้กิจการการบินนะครับเพิ่มขึ้นนะครับ 27.3% นะครับส่วนรายได้ที่ไม่ได้มาจากกิจการการบินนะครับเพิ่มขึ้น 20.6% นะครับส่วนกำไรปกติอยู่ที่ 4,093 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 62% year on year ไตรมาส 4 นะครับเริ่มต้นดีในเดือนกรกฎาคมนะครับเที่ยวบินนะครับเพิ่มขึ้น 27% นะครับและผู้ใช้สนามบินเพิ่มขึ้น 34% ซึ่งเป็นการฟื้นตัวจากปีก่อนนะครับที่มีการรัฐประหารและการใช้กฎอัยการศึก เมื่อเหตุการณ์ระเบิดที่ศาลพระพรหมนะครับสะท้อนให้เห็นว่าแม้เกิดเหตุระเบิดขึ้นนะครับนักท่องเที่ยวต่างประเทศยังเติบโตอยู่ แม้ในอัตราที่ชะลอตัวลงก็ตามนะครับ การเติบโตที่ชะลอลงนะครับมาจากสนามบินสุวรรณภูมิเป็นหลักนะครับน่าจะมาจากนักท่องเที่ยวยุโรปและญี่ปุ่นนะครับที่อ่อนไหวง่าย แต่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับที่เป็นฐานของสายการบินต้นทุนต่ำมีผลน้อยมากนะครับ สำหรับในเดือนกันยานะครับคาด year on year จะยังเห็นการเติบโตได้อยู่นะครับแต่คงเทียบกับเดือนสิงหาไม่ได้นะครับเพราะเดือนกันยาเป็น low season โดยรวมแล้วไตรมาส 4 ผลกำไรน่าจะยังคงเติบโต year on year ได้นะครับ ในปี 58 เหตุระเบิดคงไม่ได้มีผลมากนักนะครับเพราะกระทบในช่วงปลายปีเพียง1เดือนครึ่ง จากการสอบถามสายการบินนะครับก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงยอด Booking อย่างมีนัยสำคัญ จึงมองปี 59 ไม่น่ามีผลกระทบมากนัก ยังคงคาดการณ์รายได้ปี 58 ที่ 43,632 ล้านนะครับและกำไรสุทธิที่ 15,330 ล้าน ส่วนปี 59 นะครับคาดว่าจะมีรายได้อยู่ที่ 49,509 ล้านบาทและมีกำไรสุทธิที่ 18,032 ล้านนะครับ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ 335 บาทยังคงแนะนำซื้อนะครับสำหรับ AOT ต่อที่ CENTEL นะครับประกาศกำไรไตรมาส 2 นะครับมากกว่าคาดนะครับที่ 246 ล้านนะครับเพิ่มขึ้นเกือบ 5 เท่า year on year นะครับ ถึงแม้ว่ารายได้ธุรกิจหลักจะเติบโตเพียง 5.3% year on year ก็ตามนะครับ แต่ว่า EBITDA margin ของบริษัทกลับเพิ่มขึ้นมากนะครับถึง 3.8% year on year นะครับ โดยเป็นผลมาจากทั้ง2ธุรกิจหลักนะครับโดยธุรกิจโรงแรมนะครับบริษัทมีรายได้จากของธุรกิจโรงแรมในกรุงเทพเพิ่มขึ้นนะครับ รวมถึงรายได้จากการบริหารจัดการโรงแรมที่โตขึ้นส่งผลดีต่อ EBITDA margin ธุรกิจอาหารนะครับจากการกลยุทธ์เพิ่มกำไรโดยการควบคุมต้นทุนและค่าใช้จ่ายนะครับแทนการเพิ่มยอดขาย ที่ดำเนินการค่อนข้างยากในสภาวะเศรษฐกิจนะครับทำให้ EBITDA margin เพิ่มขึ้นมากถึง 4.1% ทางฝ่ายมีการปรับกำไรปี 58 เพิ่มขึ้น 10% นะครับมาที่ 1,902 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นถึง 60% year on year จากการปรับลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในธุรกิจอาหารลงนะครับ ในส่วนธุรกิจโรงแรมหลังเหตุการณ์ระเบิดที่ราชประสงค์ทางฝ่ายไม่มีการปรับรายได้ลงนะครับเนื่องจากผลกระทบมีเพียงเล็กน้อยนะครับ โดยอัตราการจองห้องพักยังคงสูงถึง 78% ทางฝ่ายมองบวกทั้งธุรกิจโรงแรมและร้านอาหารนะครับทั้งจากนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องและกลยุทธ์การควบคุมต้นทุนค่าใช้จ่ายของธุรกิจร้านอาหาร ดังนั้นคงคำแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ 41.75 บาทนะครับสำหรับ CENTEL ต่อที่ CPN นะครับเมื่อวันศุกร์ที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับเป็นการเปิดตัวโครงการ Central Westgate นะครับ ห้างสรรพสินค้าแห่งที่ 28 ของ CPN นะครับ ปริมาณ traffic ในวันแรกสูงถึง 100,000 คนนะครับโครงการนี้มีขนาดใหญ่ถึง 100 ไร่นะครับพื้นที่ให้เช่าสุทธิ 82,000 ตารางเมตร ใหญ่เป็นอันดับ 2 CPN นะครับรองจาก Central World มีการจองพื้นที่เช่าแล้วถึง 95% นะครับ โดยอัตราการเช่าในวันเปิดตัวอยู่ที่ 85% หลังจากนี้ร้านค้าจะทยอยเปิดตัวนะครับส่งผลให้อัตราการเช่าในปลายปีนี้น่าจะแตะระดับที่ 93% ในครึ่งปีแรกที่ผ่านมานะครับ CPN มีพื้นที่ให้เช่าห้างสุทธิเพิ่มขึ้น 10.8% year on year นะครับ มาเป็น 1.28 ล้านตารางเมตรปรับค่าเช่าได้เฉลี่ย 3.9% แต่อัตราการเช่าเฉลี่ยอยู่ที่ 93% นะครับลดลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับ 96% ในช่วงเดียวกันปีก่อน เนื่องจากโครงการปิ่นเกล้านะครับอยู่ระหว่างการปรับปรุง แนวโน้มครึ่งปีหลังจะดีขึ้นนะครับจากการคงแผนเปิดตัวเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะครับ แล้วในเดือนตุลาคมนะครับการเปิดโครงการเซ็นทรัลเวสเกตที่ผ่านมานะครับไตรมาส 4 เป็น high season ของธุรกิจนะครับมองแนวโน้มธุรกิจเติบโตต่อเนื่องนะครับคง กำไรประมาณการกำไรปี 58 เติบโต 21% นะครับอยู่ที่ 8,842 ล้าน ทางฝ่ายมองธุรกิจของ CPN ยังสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับและยังคงปรับค่าเช่าได้เฉลี่ย 4-5% ต่อปี อีกทั้งมีโครงการอสังหาที่เป็น upside ต่อประมาณการนะครับ ปัจจุบันราคาหุ้นซื้อขายต่ำกว่าราคาพื้นฐานอยู่ถึง 25% นะครับแนะนำซื้อราคาพื้นฐานอยู่ที่ 57 บาทนะครับ CPN แสนสิรินะครับประกาศกำไรสุทธิไตรมาส 2นะครับที่ 901 ล้านบาทนะครับเพิ่ม 68% year on year โดยไตรมาสนี้มีการบันทึกรายการพิเศษ 2 รายการนะครับคือกำไรจากการขายที่ดินเปล่าให้กับ Joint Venture นะครับ SIRI BTS ราว 209 ล้านบาทและกับ รายการสำรองด้อยค่านะครับราว 116 ล้านนะครับ แต่กำไรปกติเติบโตแค่ 7% year on year นะครับเนื่องจากคอนโดต่างจังหวัดที่มีการทำโปรโมชั่นทำให้ gross margin ต่ำลงนะครับเหลือ 27% จาก 33% นอกจากนี้จะมีการรับรู้ส่วนแบ่งขาดทุนนะครับจากบริษัทร่วมทุน BTS แสนสิริ Holding นะครับ71 ล้านด้วยนะครับ ยอดจองล่าสุดถึงกลางเดือนสิงหานะครับได้มาแล้วนะครับ 18,000 ล้านนะครับโดยคิดเป็น 55% ของเป้า ยอดจองปีนี้ที่ 33,000 ล้านนะครับ ทางบริษัทยังต้องทำยอดจองคอนโดอีก 11,000 ล้านนะครับเพื่อบรรลุเป้า 22,000 ล้าน น่าจะต้องมาจากโครงการใหม่ในช่วงที่เหลือของปีนะครับโดยจะมีแผนเปิดอีก 5 โครงการในช่วงไตรมาส 4 backlog ล่าสุดมียอดรอโอนปีนี้นะครับ 15,500 ล้านนะครับเมื่อรวมกับยอดโอนครึ่งปีแรกนะครับที่ 15,600 ล้านนะครับ รายได้ในมืออยู่ที่ 31,000 ล้าน ขณะที่คาดว่าจะมีรายการขายสต็อกคอนโดพร้อมโอนและได้ยอดจองแนวราบในช่วงครึ่งปีหลังได้อีกทำให้คาดว่ายอดโอนน่าจะจบที่ 33,000 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 22% year on year ขณะที่คาดว่า gross margin ช่วงครึ่งปีหลังนะครับจะดีขึ้นเป็น 32% นะครับ บริษัทร่วมทุน BTS แสนสิรินะครับยังอยู่ในช่วงเปิดจองโครงการใหม่ปีนี้ 5 โครงการนะครับทำให้ SIRI ต้องรับรู้ส่วนแบ่งขาดทุนนะครับ ทำให้คาดว่ากำไรปกติเติบโตแค่ 5% นะครับ และคาดว่ากำไรสุทธินะครับจะลดลง 4% นะครับ ทางฝ่ายประเมินยอดโอนปีหน้าทรงตัวนะครับ margin น่าจะดีขึ้นนะครับจากสภาวะตลาดที่ดีขึ้นและไม่มีการลดราคาคอนโดสต็อกที่เหลืออยู่นะครับกำไรปกติปีหน้าน่าจะกลับมาเติบโตได้ 7% แนวโน้มการดำเนินงานมีลุ้นเข้าเป้านะครับราคาหุ้นซื้อขาย PE แค่ 7 เท่านะครับเทียบค่าเฉลี่ย 8-9 เท่านะครับ และยังซื้อขายต่ำกว่าราคาตามบัญชีนะครับที่2บาท2สตางค์นะครับแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่1.80 บาทนะครับสำหรับแสนสิริ ต่อที่ Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ Impact Growth นะครับ Impact Growth เป็นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์และกอง Trust นะครับเพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับ โดยลงทุนในกรรมสิทธิ์การเช่าพื้นที่และใช้พื้นที่อาคารและสถานที่นะครับมีทุนชำระแล้วหลัง IPO นะครับที่ 15,714 ล้านนะครับ สินทรัพย์ในกอง Trust จัดอยู่ในอุตสาหกรรม MICE นะครับได้แก่โครงการศูนย์การแสดงสินค้าและประชุม Impact เมืองทองธานีนะครับ และอาคาร Impact Challenger นะครับรวมมี 4 อาคารนะครับพื้นที่ 165,606 ตารางเมตรนะครับโดยมีพื้นที่ให้เช่ารวม 122,165 ตารางเมตร ธุรกิจ MICE นะครับถือเป็นธุรกิจที่ภาครัฐให้ความสนใจในการส่งเสริมและผลักดันนะครับเนื่องจากธุรกิจการจัดงานประชุมนะครับ การแสดงนิทรรศการมีความเกี่ยวโยงกับเศรษฐกิจมหภาคนะครับ ด้านสินทรัพย์ในกองทรัสต์จะมีความได้เปรียบทางด้านขนาดที่ตั้งและความทันสมัยของอาคารนะครับจึงทำให้สินทรัพย์ในกองทรัสต์ มีส่วนแบ่งตลาดถึง 68% ในปี 57 ในช่วงระยะเวลา 4 ปีนะครับตั้งแต่ปี 54 ถึงปี 57 นะครับศูนย์การแสดงสินค้าและประชุม Impact เมืองทองธานีนะครับ มีอัตราค่าเช่าเฉลี่ยอยู่ที่ 63.8 บาทต่อตารางเมตรต่อวันนะครับ อัตราการเช่าเฉลี่ยนะครับที่ 50% อัตรากำไรจากการดำเนินงานนะครับเฉลี่ย 61% และมีกำไรสุทธิสิ้นสุดปี 57-58 นะครับ ที่ 632 ล้านบาท ทางฝ่ายคาดการณ์ผลการดำเนินงานอัตราค่าเช่าโตได้ 5-7% ต่อปีนะครับ อัตราการเช่าสูงขึ้นได้อีก 5-10% ใน 1-2 ปีข้างหน้า ประมาณการผลตอบแทนรวมจากเงินปันผลต่อหุ้นนะครับปี 58 ถึงปี 59 นะครับ และปี 59 ถึงปี 60 นะครับอยู่ที่ 80 สตางค์และ 81 สตางค์ตามลำดับนะครับ คาดการณ์อัตราผลตอบแทนอยู่ที่ 7.17% แล้วก็ 7.32% ตามลำดับนะครับเนื่องจากปัจจุบันราคา ของกองทัพปรับตัวขึ้นมาสูงนะครับทางฝ่ายแนะนำถือนะครับ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ 11.80 บาทนะครับสำหรับ Impact สำหรับวันนี้ มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ